เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากสื่อและชาวเน็ตทำให้เกิดการวิจารณ์และการแบ่งแยกความคิดเห็นอย่างรุนแรงคือการเปรียบเทียบของอภิสิทธิ์ คัมแบ็กหัวหน้าพรรคปชป.กับศูนย์หน้าราคาแพงที่ย้ายไปกริดซึ่งเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวเน็ตและสื่อมวลชน การเปรียบเทียบนี้ได้รับความสนใจเพราะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นการแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการเปลี่ยนแปลงทางการทำงานของศูนย์หน้าราคาแพง ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ แต่ที่น่าสนใจคือการเปรียบเทียบนี้ได้รับการตอบโต้ และความคิดเห็นอย่างรุนแรงจากทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยซึ่งทำให้เกิดการแบ่งแยกความคิดเห็นอย่างชัดเจน มีฝ่ายที่เห็นว่าการเปรียบเทียบนี้เป็นการแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการทำงานของศูนย์หน้าราคาแพง ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและมีผลกระทบต่อสังคม แต่ฝ่ายอีกฝ่ายก็มีความคิดเห็นว่าการเปรียบเทียบนี้เป็นการเล่นเกมการเมืองและเป็นการเพิ่มความเห็นเพื่อเพิ่มความสำคัญของตัวเอง ซึ่งทำให้เกิดการแบ่งแยกความคิดเห็นอย่างรุนแรงและไม่มีการเข้าใจกัน และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่เราต้องสนใจคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และการทำงานของศูนย์หน้าราคาแพงจริงๆมีผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศอย่างไร และเราจะต้องมีการติดตามและตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดเพื่อให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องและไม่มีการเล่นเกมการเมืองในเรื่องนี้ เพื่อให้เราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและไม่มีการเล่นเกมการเมืองในเรื่องนี้ควรจะมีการติดตามข่าวสารจากสื่อมวลชนและสื่อออนไลน์ที่มีความเชี่ยวชาญและมีความเข้าใจในเรื่องนี้ซึ่งจะช่วยให้เราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและไม่มีการเล่นเกมการเมืองในเรื่องนี้ และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่เราต้องสนใจและติดตามอย่างละเอียดเพื่อให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องและไม่มีการเล่นเกมการเมืองในเรื่องนี้ซึ่งจะช่วยให้สังคมและเศรษฐกิจของประเทศได้รับผลกระทบตามที่ควรจะเป็น